ชายกล้ามโตที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ ในอดีตคือสถาปนิกบ้างาน ผู้ไม่เคยเหลียวแลสุขภาพตัวเองเลย เป็นเวลานานถึง สิบห้า ปีเต็ม จนอยู่มาวันหนึ่ง เส้นประสาทในหูชั้นกลางของเขาติดเชื้อไวรัส กลายเป็นอัมพาตครึ่งซีก เงินทองมากมายในบัญชีธนาคาร ช่วยอะไรเขาไม่ได้
จู่ๆเนี่ย ปากมันอมน้ำไม่ได้เขาเรียกว่าเส้นประสาทคู่ที่เจ็ดอักเสบนะครับหรือ Bell's palsy นะฮะ เรียกตามชื่อศัพท์ประเทศไทยก็คืออัมพาตครึ่งซีก ตาเราค้างปากเราเบี้ยวมือเราไม่มีแรงแล้วคุณหมอบอกว่าเนี่ยช้ากว่านี้นิดเดียวเนี่ย มันจะเป็นไปทั้งแถบแล้วก็จะลงไปถึงขาคราวนี้เราจะเดินไม่ได้ด้วยซ้ำไปเรามีตังค์นะ เรามีเงินแต่เราซื้อสุขภาพที่มันดีกลับมาไม่ได้เลยอะ
หลังรอดชีวิตมาได้ เขาหันกลับมาดูแลสุขภาพด้วยการเข้ายิมสม่ำเสมอ และทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ในเวลานี้ร่างกายฟื้นฟูเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่อยู่ที่ว่าใครจะเห็นคุณค่าของชีวิตเราได้เร็วกว่ากัน และณวันนี้ร่างกายผมเปลี่ยนไป
อดีตสถาปนิกร่างพัง หันมาทำธุรกิจเสื้อผ้าและอาหาร ขณะเดียวกันยังช่วยงานสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย สร้างสรรค์สังคมแห่งสุขภาพ
มันอันตรายมากเลยนะกับการที่เราไม่รู้จักคุณค่าของชีวิต และในที่สุดแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือสุขภาพเรานั่นแหละที่เป็นสิ่งที่จะตอบสนองเราในการดำรงชีวิตต่อไปในอนาคตทุกวันนี้ผมออกกำลังกายอาทิตย์ละหกวัน เมื่อก่อนเราคิดว่าเราต้องหาเวลาว่างเพื่อจะออกกำลังกาย แล้วเอาเวลาที่มีทั้งหมดทำมาหารับประทานถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ถ้าเราร่างกายเราไม่ดีพอเนี่ยต่อให้เรามีแรงแค่ไหนวันหนึ่งเราต้องป่วย
ชินกฤษแสงล่าถ่ายภาพ ประวิทย์ทั้งทวีสุข รายงานครับ